สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรมื้อนี้ก็นำเรื่องราวสาระดีมีประโยชน์ มาฝากตอนพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยแบ่งเป็น5ช่วงสำคัญนำกันคือภาพเก่าเล่าความหลังเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าตระเวนข่าวชาวตชด.ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งและมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงอย่าลืมกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจ Facebook FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธร พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการครับ เข้าสู่ช่วงที่หนึ่งจากทางรายการภาพเก่าเล่าความหลังมื้อนี้สิมาเล่าเรื่องปัญหาความยากจน ความยากจนคือการดำรงชีวิตของบุคคล ที่มีรายได้ บ่พอกับรายจ่าย และก็บ่สามารถหาสิ่งจำเป็นมาสนองความต้องการทางร่างกาย ทางจิตใจของเจ้าของได้ อย่างเพียงพอจนทำให้บุคคลนั้นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่สังคมได้วางไว้ ความยากจนขึ้นอยู่กับมาตรฐานของสังคม แต่ละสังคมคือกันเด้ครับ มื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องของปัญหาความยากจน สาเหตุของปัญหาความยากจน 1. เนื่องจากความบ่เท่าเทียม ในความสามารถของบุคคล แม่นครับเรื่องของการศึกษาก็บ่ซ้ำกัน จบมาแล้วทำงานเป็นซ้ำนี้ เพิ่นเป็นมากกว่าได้เงินเดือนหลายกว่า ความสามารถบ่ซ้ำกันครับแต่ละบุคคล 2. เนื่องจากสิ่งของและบริการต่างๆมีมากขึ้น ความต้องการความอยากได้มันก็หลายขึ้น สิ่งของความทันสมัยยกตัวอย่างแค่มือถือนี่แหละครับ รุ่นละ 3,000 5,000 รุ่นละ 10,000 รุ่นละ 20,000 ครับโอ้โห <laughs> เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ เนื่องจากสิ่งของและบริการต่างๆมันมีมากขึ้นทุกวันนี้นะครับสั่งอิหยังก็จากมือถือแล่นตรงมาฮอดบ้านหาเงินจ่ายเขาบ่ทันล่ะก็มีนะครับเงินดอกเงินดาวเยอะแยะไปเบิด นี่ก็เกิดความยากจนคือกัน 3. เนื่องจากไม่สามารถทำงานตามปกติ เนื่องจากความเจ็บป่วยความพิการทางร่างกายและจิตใจหรือชราภาพ แม่นครับ ถ้าเฮาเจ็บเป็นเอ็นป่วยมากก็ไปทำงานคือหมู่บ่ได้และ อีกอย่างหนึ่งครับในกลุ่มของคนพิการ อีกอย่างหนึ่งครับในกลุ่มของคนขี้คร้านครับมันอยู่ที่จิตใจ และก็กลุ่มของผู้ชราภาพก็ไปทำงานบ่ได้คือกัน เนื่องจากความสามารถ ร่างกายไม่เท่ากันจึงเกิดความยากจน ข้อที่4ครับสาเหตุปัญหาความยากจนมาจาก ภัยธรรมชาติอย่างเช่นว่าฝนแล้งน้ำท่วมโรคระบาด ฝนแล้งมันสิมายากจนอยู่บ่ครับพี่ทองดีมันเป็นภัยธรรมชาติครับผม เอาก็ลองมึงที่แหละครับแล้งติดต่อกัน2ปีหรือว่าปีนึงนี่แหละครับ ว่าได้เฮ็ดให้ใส่หน้าฝนบ่มาฟ้าบ่ลงฝนลาฟ้าลาครับโว้ย <laughs> ตายแล้งอีกปีแล้วครับผม น้ำท่วมก็คือกันครับ บางนึงหันก็น้ำท่วมโอ้ยจักสิเอาหยังเป็นหยังครับสาวหยุ่งสาวใหญ่อยู่ สาวหยุ่งสาวใหญ่ว่ามันไก่เตะไหมครับ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นคือกันครับน้ำท่วมเสียหายไปกับน้ำเบิดโรคระบาดภัยโควิดมามื้อนึงครับบ่ได้ทำงานจน นี่แหละครับ สาเหตุเด้สาเหตุของความยากจน ข้อที่5ครับเนื่องมาจากการว่างงาน พร้อมจะทำงานครับแต่ไม่มีงานให้ทำ ก็ต้องไปหาประกอบสัมมาอาชีพด้วยเจ้าของเอง มันก็ได้หน่อยแต่ก็ยังดีเนาะ เนื่องจาก การว่างงานครับจึงเกิดความยากจน เนื่องจากการมีบุตรมากก็คือมีลูกหลาย ผู้เพิ่นมีเงินเดือนหลายๆพอโอ้ย <laughs> บ่มีลูกเนาะครับเนาะ มูตาเฮาเจ้าข่อยชาวไร่ชาวนา เก็บขยะกรรมกรแบกหามสามล้อลูกหลายหลายครับเป็นตาอ่อนซ่อน7นะครับเนื่องมาจากการศึกษาต่ำไม่สามารถพัฒนาอาชีพของตนได้การศึกษาจึงมีความสำคัญลูกเอ้ยจะเป็นตาพ่อตาแม่เพิ่นเว้าเพิ่นจมปากเปียกอยู่ครับไปโรงเรียนเด้อไปโรงเรียนเด้อ ไปเรียนนี่แหละครับการเรียนคือทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับที่พ่อแม่มอบให้แต่การเรียนทุกวันนี้ก็คือการลงทุน เงินจากพ่อแม่มาลงทุนทางด้านการศึกษาเราใช้เงินจำนวนนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับสิตนพ่อแม่เนื่องจากการศึกษาต่ำไม่สามารถพัฒนาอาชีพตนเองได้จึงยากจน รู้สาเหตุแห่งความยากจนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาวิธีในการแก้ไขปัญหาไปพร้อมกันนะครับ เอาสู่ช่วงข้อคิดสะกิดใจเราคิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นบางคนบางคำพูดนะครับสามารถที่จะทำให้เรา ใจเป็นข้อคิดโดนใจที่สามารถเปลี่ยนเราไปได้ตลอดชีวิตเลยก็มีอย่างเช่นคำนี้ครับ อยู่ด้วยกัน ต้องมีเหตุผลนี่แหละคือคนที่มีอารยธรรม เมื่อว่าโดยความต้องการพื้นฐานอย่างเช่นว่าการกิน กามหลับและกลัวภัยเนี่ย สัญชาตญาณเหล่านี้มีอยู่กันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ แต่สิ่งที่ทำให้คนแตกต่างจากสัตว์ จนได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐก็เพราะ คนเรานั้นมีความสามารถในการใช้เหตุผล และสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยเหตุผลฟังให้ดีนะครับคำว่าเหตุผลนะครับ ทำให้เราถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะรู้จักการใช้เหตุผล คนเราจึงอยู่ร่วมกับคนที่มีความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายได้ อยู่ร่วมกับคนที่มีศาสนา มีภาษา มีวัฒนธรรมและสีผิวที่แตกต่างกัน ก็อยู่ได้ รู้จักระงับความขัดแย้งได้โดยไม่ใช้ความรุนแรงเข้าห้ำหั่นกัน เหตุผลจึงเป็นอัจฉริยภาพพิเศษที่แยกออกมาจากสัตว์ เหตุผลของคนนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราหลงลืมที่จะอยู่กันด้วยเหตุผล หันมาใช้ความรุนแรงเข้าทำร้ายกันก็แสดงว่า เมื่อนั้นเราได้สูญเสียเป็นคนและกลับไปเป็นสัตว์อีกคราหนึ่งแล้ว ดังนั้นพึงเตือนตัวเองไว้เสมอว่าอยู่กันด้วยเหตุผล นี่แหละคือคนที่มีอารยธรรม จึงเป็นที่มาสัตว์ประเสริฐนะครับ นั่นคือเหตุและผลที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าละอย่าเลยสิ่งเหล่านี้ไป จงเติบโตจากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดจากความล้มเหลว ความผิดพลาด หรือความล้มเหลวจะเป็นสิ่งที่เลวร้าย หรือจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้ สิ่งสำคัญย่อมขึ้นอยู่กับมุมที่เรามอง ถ้าเรามองความผิดพลาดว่าล้มเหลว ว่ามันเป็นปัญหา ว่ามันเป็นอุปสรรค มันเป็นความบกพร่อง เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ความผิดพลาดล้มเหลวก็จะกลายเป็นสิ่งเลวร้ายในชีวิตขึ้นมาทันที ตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกัน โดยมองเสียใหม่ว่า ความผิดพลาดทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น ความล้มเหลวทำให้เราไม่ประมาท หรือหากมองแบบอับราฮัมริงคอนว่า ความล้มเหลวคือนั่งร้านของความสำเร็จ โอ้โห โดนใจครับ เพราะทุกครั้งที่เราล้มเหลว เรามักจะฉลาดขึ้นจริงไหมครับ คนเท่ากับฉลาดขึ้นได้บาทนี่เติบโตขึ้น กล้าแกร่งมากขึ้น หากใครมองได้อย่างนี้ ทุกครั้งที่ผิดพลาด ทุกคราที่ล้มเหลว ก็มีแต่ได้ไม่มีเสีย ถ้าเรามองเป็น และด้วยมุมมองเชิงสร้างสรรค์แบบนี้แหละครับ ความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลว ก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป หากแต่มันคือส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตของเราได้รับการเติมเต็มอีกต่างหาก โอ้โห จงเติบโตจากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดจากความล้มเหลว มีครับคนทำงานมันก็ต้องมีแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรราบรื่นไปเสียหมดนะครับ อับราฮัมริงคอล์นพูดไว้ว่าความล้มเหลวคือนั่งร้านของความสำเร็จ จู่ๆจะมาสำเร็จไม่ได้ มันจะต้องเกิดจากความล้มเหลวมันจะต้องเกิดจากการฝึกการหัดซะก่อน การที่เราจะก้าวเดินอย่างมั่นคงได้เราต้องฝึกล้มครับล้มกี่ครั้งนับไม่ถ้วนเหมือนกันล้มแล้วเราก็ลุกเอง นะคลานไป นะครับพยายามเดินอีกต่อไปผู้หลังคนเดินบ่ได้ครับท่อแม่ก็ต้องหาไม้มา <laughs> มาให้จับมาให้ยางนะ นั่นแหละครับ กว่าที่เราจะเดินด้วยขาของตัวเองได้ครับเราล้มเหลวมาไม่กี่ครั้ง ความล้มเหลวก็คือนั่งร้านแห่งความสำเร็จนั่นเองอ่ะ เก็บไปใช้นะครับข้อคิดประจำวันเสียงชายแดน FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรครับ มาถึงช่วงตระเวนข่าวชาวตชด.นะครับวันนี้ไปดูพี่ๆตชด.ในการป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าตามแนวชายแดน ป่าไม้ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับทุกวันนี้ก็เหลือน้อยเต็มที่แหละ กรมป่าไม้ก็ออกมากางแผนที่ประเทศไทยบอกว่าเหลือน้อยจริงๆ102ล้านไร่ หรือร้อยละ31โดยปี 2561 นะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย มีการปลูกนะครับแต่ว่าจะรอดหรือเปล่ามีป่าไม้เพิ่มขึ้นมา ขณะที่ผลสำรวจนะครับจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองไม่เหลือพื้นที่ป่าไม้แล้ว ส่วนกาญจนบุรีตากเชียงใหม่น่านแพร่ลำปางแม่ฮ่องสอนป่าเพิ่มขึ้นร้อยละ60อธิบดีกรมป่าไม้พูดถึงสถานการณ์ป่าไม้ในประเทศไทยว่า จากการจัดทำข้อมูลสภาพพื้นที่ป่า ถือเป็นครั้งแรกที่นำข้อมูลจากภาพดาวเทียม มีความละเอียด จุดภาพ10 เมตร มาใช้เป็นหลักฐานในการจัดทำ ข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลภาพดาวเทียมที่มีความละเอียดมากที่สุด นับตั้งแต่มีการใช้อุปกรณ์ดาวเทียมจัดการทรัพยากรป่าไม้ของประเทศไทย อันนี้ก็ใช้ควบคู่กับจัดทำข้อมูลชนิดป่าของประเทศไทยในปี 2561 ไปด้วยนะครับ จากการเดินสำรวจจากการสำรวจมาใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางดาวเทียม รายละเอียดแค่10 เมตรเองนะครับเห็นชัดเจนเลย เพื่อสำรวจและวิเคราะห์ สถานภาพของทรัพยากรป่าไม้ที่มีอยู่ในประเทศไทยปัจจุบัน โดยเฉพาะการจัดทำแผนที่ป่าไม้ จัดทำฐานข้อมูล เป็นมาตรฐานเดียวกันที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ บนพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย มี ป่าไม้ประเทศไทยมีทั้งหมด102ล้านไร่ ภาคเหนือมีพื้นที่ป่ามากกว่า38ล้านไร่ ส่วนภาคกลางมีพื้นที่ป่าไม้12ล้านไร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ป่าไม้กว่า15ล้านไร่ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีพื้นที่ป่าไม้กว่า4ล้านไร่ ภาคตะวันตกมีพื้นที่ป่าไม้กว่า20ล้านไร่ และภาคใต้มีพื้นที่ป่าไม้กว่า11ล้านไร่นะครับ จากการเฝ้าระวังอย่างหนักทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทั้งป่าไม้ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ก็มีทหารมีทุกหน่วยงานแหละครับเข้ามาดูเรื่องป่าไม้ อธิบดีกรมป่าไม้ก็บอกว่าประเทศไทยเหลือพื้นที่ป่าไม้ไม่มากและ ทำให้การป้องกันและรักษาทรัพยากรป่าไม้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลทำอยู่ พร้อมทั้งได้จัดทำชุดข้อมูลชนิดป่าของประเทศไทยเพื่อสำรวจและวิเคราะห์สถานภาพของทรัพยากรป่าไม้ ให้เป็นปัจจุบันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการจัดทำแผนที่ป่าไม้ของประเทศไทย มีหลักฐานถูกต้องตามหลักวิชาการ โอ้ยคนมาหลักตัดไม้พยุงแถวแนวชายแดนตามวัดตามว่าครับคู่มือนี่ อยู่ในฐานข้อมูลสำรวจบ่น้อ ไปดูจังหวัดที่ป่าไม้เพิ่มขึ้น60%นะครับได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ปุ่นแล้วครับห้วยขาแข้งติดกับประเทศพม่าพุ่นที่ครับ จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านแพร่ลำปางแม่ฮ่องสอน วันนี้ชาวเขามาปลูกป่ากันเยอะ จังหวัดที่ป่าไม้เพิ่มขึ้น 40%-60%นะครับ กำลังเพิ่มขึ้น ก็คือกำแพงเพชรนครนายกพิษณุโลกเพชรบูรณ์สระบุรีสุโขทัยชัยภูมิมุกดาหารเลยจันทบุรีตราดปราจีนบุรีสระแก้วประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีชุมพรตรังนราธิวาสพังงาภูเก็ตยะลาสตูลสุราษฎร์ธานีวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ อันดับหนึ่งนี้คือเพิ่ม 60% อันดับ2นี้ก็ 40-60 นะครับ ยะลาสตูลสุราษฎร์ธานีนะครับโอ้โห สถิติที่น่าภูมิใจนะครับอันนี้คือป่าไม้ที่เพิ่มขึ้นแต่ก็มีบางจังหวัดนะครับที่ไม่มีป่าไม้แล้ว นะครับเราคนไทยจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้รักน้ำรักป่า ช่วยกันดูแลทรัพยากรของชาตินี้ให้อยู่กับคู่ไทยไปอีกนานแสนนานนักขอรับ มาถึงช่วงข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยนะครับมาในวันที่หวยออกพอดี นายนิธิ สอนบัณฑิตอายุ 45 ปีเจ้าของร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำ สระศรีเสียดหมู่ที่ 7 ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดเดินทางมาลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตราดด้วยท่าทางที่อารมณ์ดีแหมคนถูกหวยนะ หลังจากที่ถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 972661 จำนวน 1 ใบรับไปเหนาะๆครับงานนี้ 6 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเลยแหละครับ นายนิธิก็บอกว่า ดีใจมาก สลากกินแบ่งงวดนี่ซื้อกับแม่ค้าในตลาดจังหวัดตากนี่แหละ แต่ก็จำบ่ได้ว่าซื้อที่ตลาดใดว่าสั่นนะครับ แสดงว่าซื้อมาหลายหม่อง ส่วนเลขที่ซื้อเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2563 นี่แหละ เป็นวันเกิดของตนขณะที่ตนเปิดร้านอาหารมาตามปกติลูกค้าก็มานั่งทานอาหารหลังจากที่ลูกค้าทานอาหารเสร็จได้เกิดอุบัติเหตุหน้าร้าน ลูกค้าที่มาเที่ยวถอยรถยนต์ชนกันเอง เป็น รถยนต์กระบะถอยชนกับรถเก๋ง ยี่ห้อดังซะด้วยนะครับยี่ห้อเบนซ์ตนก็ได้เสี่ยงตาไปมองดูครับปรากฏว่าเป็นเลข661นะครับตนก็เลยจำไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้ ตามเก็บมาได้จำนวน5ใบ พอมาตรวจรางวัลครับพบว่าหมายเลข 972661 จำนวน 1 ใบนะครับนอกนั้นไม่ถูกนะครับถูก 1 ใบซื้อมา 5 ถูก 1 โอ้ดีตัวละเนาะ นั่นก็ถือ รางวัล61ไป ว่าดีใจจะนำเงินไปใช้หนี้ให้กับครอบครัวและก็จะเก็บไว้ทำทุนต่อไปในอนาคตนะครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับนี่แหละถ้ามีการถือลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ต้องมีการมาลงหน้าหนึ่งแบบนี้ละอ้าวผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปเชิญครับ ผู้โชคดีถูกรางวัลที่1ไปแล้วก็มาดูอากาศหนาว ที่ภูกระดึงนะครับภูเรือบอกว่าวันนี้ 12 องศานะครับ สภาพอากาศทั่วไปทุกพื้นที่ของจังหวัดเลยยังคงมีสภาพอากาศหนาวเย็น มีสภาพอากาศหนาวเย็นในช่วงกลางคืน มีหมอกหนาในบางพื้นที่มีลมแรงโดยเฉพาะยอดภูแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแบบครอบครัวเป็นหมู่คณะเป็นคู่รักเดินทางมาสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นมาดูทะเลหมอก ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงมีนักท่องเที่ยวตื่นนอนตั้งแต่ตี 5เลยครับแล้วก็เดินเท้าไปที่ผานกแอ่น เพื่อสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นลมแรงรอชมแสงแรกของพระอาทิตย์ทอแสงสาดส่องมาผ่านทะเลหมอกปกคลุมท้องฟ้าที่อุณหภูมิ 10 ความประทับใจท่ามกลางทะเลหมอกและละอองน้ำค้าง บนอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิ 12 องศาที่ภูกระดึงนะครับ วันหยุดหลายวันนะครับที่ทางรัฐบาลจัดให้เราก็ไปท่องเที่ยวกัน ไปเที่ยวก็อย่าลืมนะครับนี่ก็มีข่าวมาอีกแล้วนี่ บอกว่าไฟไหม้ครับ เปิดกล้องวงจรปิดวินาทีที่ไฟไหม้บ้านพักคนงานหม่อนอิงดาว บนดอยหม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับจนวอดวายแล้วก็รามลุกไหม้ไปถึงรถซึ่งจอดอยู่ เสียหายอีก4คันนะครับ งานนี้แตกตื่นกันทั้งดอยเลยทีเดียว จากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าไร่ดอยช้าง บนดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่บันทึกวินาทีที่ขณะกลุ่มควันได้ลอยออกมาจากบ้านพักของนายแดงนายทูอายุ 29 ปีคนงานของ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ก่อนที่จะเรียกแขกซึ่งพักอยู่ในห้องพักนะครับให้มาเคลื่อนย้ายรถยนต์ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็ได้ช่วยกันดับเพลิงดับไฟนะครับ น้ำทั้งถังดับเพลิงไปฉีดสกัดไม่ให้ไฟลามและใช้น้ำสาดเข้าไป ก่อนที่จะเกิดเสียงระเบิดดังตูมตามขึ้นมาชาวบ้านก็พากันวิ่งกลับออกมาอีก วิ่งเข้าไปหารีสอร์ทแล้วครับที่อยู่ใกล้เคียงกันใครมีถังดับเพลิงเอามาช่วยกัน แล้วรถดับเพลิงของเทศบาลโป่งแย่งก็ขึ้นมาดับเพลิง แต่เมื่อรถดับเพลิงมาถึงชาวบ้านช่วยกันดับไฟหมดไปแล้ว ใช้เวลามากกว่า30นาทีจึงมอดลงไปได้ เที่ยวก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะครับ อากาศมันเย็นมีลมนะครับ โอกาสที่กิ่งไม้หรือว่าสายไฟ ซึ่งใช้มานานแล้วเกิดชำรุดเสียหายอาจจะเกิดเพลิงไหม้แบบที่เป็นข่าวนี้ก็เป็นได้โปรดระมัดระวังด้วยนะขอรับ ถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการ เสียงชายแดน FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรนะครับเสียงจากตำรวจป่า เห็ดอยู่เห็ดกินเรื่องของงานการเกษตร การปรับปรุงพันธุ์ข้าว เพื่อให้สามารถทนต่อสภาพเครียดต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชาวนาเป็นอย่างยิ่ง การผลิตข้าวในประเทศลุ่มน้ำโขง โดยศูนย์พันธุ์ วิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือว่าไบโอเทค ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดำเนินโครงการในการปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวโดยเทคโนโลยีเครื่องหมายโมเลกุลสำคัญของประเทศลุ่มน้ำโขงมาตั้งแต่ปี 2547 โอ้โหหลายปีแล้วนะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมการนำเทคโนโลยีเครื่องหมายโมเลกุลในการจัดคัดเลือกสายพันธุ์ มาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวในปัจจุบันของประเทศไทยและในเขตลุ่มน้ำโขง ก็ร่วมกับหลายๆหน่วยงานนะครับและก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำข้าวจากกรมการข้าวมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หรือนำมาจากเมียนมานำมาจากประเทศ จากการทำงานอย่างหนักดร.ธีรยุทธ์ตู้จินดา ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสามารถปรับปรุงข้าวพันธุ์ใหม่ได้เป็นผลสำเร็จ ข้าวเหนียวหอมท่าดอกคำชื่อนะครับ ซึ่งมาจากการผสมพันธุ์ระหว่างข้าวเหนียวท่าดอกคำ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง และนิยมปลูกกันมากในประเทศลาว ผสมกับข้าวเหนียวหอมต้านทานโรคไหม้ สายพันธุ์ที่พัฒนาโดยหน่วยปฏิบัติการค้นหาและใช้ประโยชน์จาก ยีนข้าวนะครับ และยีนต้านทานโรคใบไหม้ซึ่งเป็นลักษณะเด่นกว่าสายพันธุ์อื่นทำให้ข้าวเหนียวหอมท่าดอกคำเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เติบโตได้ดีให้ผลผลิตสูง มีลักษณะต้นเตี้ยปานกลางลำต้นแข็งแรงไม่ล้มง่าย เป็นพันธุ์ข้าวที่ ไม่ไวต่อแสงช่วงแสงทำให้สามารถปลูกได้ในนาปรังนาปี เหมาะสมในการปลูกในภาคกลางภาคใต้และเขตภาคเหนือของประเทศลาวเช่นว่าแขวงบ่อแก้ว หลวงน้ำทาชัยบุรีอุดมไซและหลวงพระบางอย่างนี้ปลูกได้เลยนะครับ ความร่วมมือในการพัฒนาพันธุ์ข้าวนะครับอีกสักหน่อยก็คงจะมีการข้ามแม่น้ำโขงมาทดลองปลูกในบ้านเราเตรียมตัวนะครับแหมทนทานดีเหลือเกิน ให้ผลผลิตก็สูงเป็นข้าวเหนียวหอมที่ถูกใจภาคอีสานเลยแหละครับ มาส่งท้ายด้วย5พืชเกษตรพารวย 1 ครับตะไคร้ เป็นพืชที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้งครับเพราะใช้ได้ตั้งแต่โคนจรดปลาย ทำได้ตั้งแต่เครื่องต้มยำ ยันน้ำสุขภาพ โรงงานเครื่องแกงเสาะหากันจ้าระหวั่นเลยใครมีแล้วนำมาขาย ขนาดที่ทำสัญญาซื้อขายกันตั้งแต่เตรียมดินสนนราคาการันตีกิโลละ 10-15 บาท ว่ากันว่าเกษตรกรบางรายมีรายได้จากการปลูกตะไคร้ขายมากถึงวันละ 30,000 บาท ปลูกง่ายรายได้ดีขนาดนี้ไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแล้ว ทดลองดูนะครับปลูกตะไคร้ครับผม เวลาหมดแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวเรากินความสุขของชาวนาคือความสุขของแผ่นดิน ขอบคุณที่ไม่ทุจริตขอบคุณที่ไม่ค้าขายยาเสพติดรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเสียงชายแดนแฟนเพจต้องจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ